มาแล้วฮะท่านผู้ชมครับ PUBG Mobile World League Season 0 ครับ
มาแล้ว
Super Weekend สัปดาห์ที่ 3 วันแรกและ Super Weekend สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายไม่มีต่อชิงเงินรางวัลอันดับ 1 50,000 US ดอลลาร์
ถูกต้องฮะ
มาดูกันครับที่โพชิงกิ
ลงไป
ทีม Secret จากมาเลเซียลงไปบริเวณกัสกา King of Gamer ขับหมายเลข 24 ไปที่จิ๊กซอว์กับสคูล แล้ว T1 ไปไม่ถึงไมต้าพาวเวอร์ครับ
แล้วทีวันจะไปไหนฮะทีนี้
เดี๋ยวต้องดู
โอ
โอ้ขวาครับ
้ โหแล้วขวาล่างด้วยนะครับเอาละฮะ
โอ้แกไม่ไปครับแกยึดตรงนี้แล้วโจนาธานไปน็อกยอนจุนและน็อกเซเดนนะโจนาธาน double knock
เอ้ยเหตุการณ์เกิดแล้วโจทานครับได้คิวจากยอนจุนไปเลยและเซเดนด้วยเช่นกันเหมือนแบบ
เรียบร้อยครับเหมือนโดดไม่ถึงไมต้าพาวเวอร์อย่างที่ผมบอกไว้ครับพี่อาร์ตครับ
แล้วเจซางเซลเหมือนจะไม่แค่เข้ามาแจมฟาร์มอย่างเดียวเขาเข้ามายิงใส่บอสซ่าเลยแล้วน็อกในบ้านค้รับ
โอ หน้าขมำเข้าไปในบ้านครับ แย่แล้วแค่ King of Gamer ครับบอสซ่าโดนไป ต้อง regroup กันช่วยแล้วคอนเซปต์บอกมานี่ครับแมทถึงตัววายยังดีครับแบบนี้ท่านผู้ชมเจ็ดครับ เริ่มรู้แล้วครับโอ้ยแล้ว GR Cell แกขับรถมา regroup ครับพี่อาร์ต
ครับ
เอา regroup ฮะเรียบร้อยฮะจังหวะนี้เอาตอนตกรถนะฮะแล้วคอนเซปต์ออกมาครับจังหวะนี้ double knock เก็บ box ล็อกด้วยฮะขออภัย โอ้โหขับมามงเฉยเลยนี่สื่อสารพลาดป่ะฮะ
นั่นสิครับ
คือมันควรชนตึกที่เพื่อนอยู่นะฮะ King of Gamer ขับบอกแล้วหลอมๆเรื่องนี้2แต้มรออยู่ด้านล่าง
โอ้ต้องชมคอนเซปต์ด้วยนะเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วขับรถมาเทงกี้จะยิงฮะ เฮ้ยไม่ได้ขับรถฮะวิ่ง
เอ้า โอ้แล้วซุป เอาแล้วเป็นนี่ครับบาก้าครับได้เก็บ kill ทางด้านของลอสและเอาตรอนไปตอนนี้เหลือแค่2คนแล้วฮะเจสอาร์เซลบาก้ามาช่วยจากด้านบนครับ
มาหากันทุกมุม แล้วมีรถจะขับผ่านแล้วยิงสวนไปใคร เรียบร้อยตกรถครับมาตินและจะซ้ำมาตินออกจากเกมทันทีครับบาก้า
ซ้ำทันทีเลยครับ
นี่มันคอนโดจิ๊กซอว์สยองขวัญนี่ว่า
โอ้โหใครผ่านเป็นหลุดใครผ่านเป็นน็อกนะ
จริงฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเฉียบขาดมากครับตอนนี้ครับ
แล้วเริ่มมาใน3 kill ไปแล้วครับ King of Gamer Club จากประเทศไทยเพราะเพื่อนอีกคนหนึ่งในค้ำอยู่
ไม่ได้ใช่ครับ
แล้วเปิดฉากมายิงมาจังหวะนี้บอสซ่าลากเป้าให้เพื่อนมาแล้วเทนกี้ไปน็อกคอนเซปต์ได้และเรียบร้อยครับ
แล้ว เฮ้ย
MJ ไปเก็บบอสซ่าน็อกไปเหมือนกันแล้วงานงอกแล้วผมบอกแล้วว่ามันชาร์จยาก
นี่แหละครับเราก็พูดกันไม่ทันขาดคำนะ คือมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าครับในการที่จะเคลียร์
เอาละครับแล้วคราวนี้บาก้าสังงัดเลยฮะเอาแล้วใจร้อนวิ่งออกมาบาก้ายิงไปบาก้ายิงไปแล้วซ้ำไปแล้วครับ MJ ครับเก็บบอสซ่าไป
ซุปเพิ่งมาครับ
แล้วเทนกี้ครับรอจังหวะการเข้ามาและ MJ กำลังจะ first aid ซุปเดินเข้ามาเติมบาก้าแล้วเหลือ2-2เท่ากันแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดแล้วฮะ
บลาก้าครับ จาก4คนฮะ
จริงครับกลายเป็นเหลือ2-2ครับโอ้โห แล้ววงกำลังจะมีการอัปเดตนะครับแล้วมีเสียงปืนลั่นขึ้นมามีระเบิดมาซุป77กับบาก้าบาก้าวิวดูอยู่เขาก็วิวดูอยู่ครับดูครับ เฮ้ยแล้วซุปจะกำระเบิดแล้วเขากำเหมือนกันบอกมาดิแอตเทนกี้ปา
เอาแล้ว
smoke ออกไปบอกถ้าจะเข้ามาก็มั่วกันนิดนึง
โอ้โห
แล้วเดินเข้ามาแรกของบาก้าชุดเดียว
เอ้า
headshot MJ ไปเอาเลยครับแอตเทนกี้เหลือคนเดียวแล้วเขาจะเข้ามารวบเขาจะเข้ามารวบจังหวะนี้แล้วบาก้าเก็บ MJ จากเกมไปและเรียบร้อยครับไฟนี้เป็นของ King of Gamer ครับ JR Cell ออก 16
และ ID พอใจแค่ขอบวงนะครับ
ถูกต้องครับแล้วดูครับวงกำลังจะมีการอัปเดตครับจะดีดล่างหรือดีดบนเฮ้ยดีดซ้ายบนครับ
โอ้โห
ทีมซีเขตงงๆอ่ะเอา รถเข้าไปโหม่ง IND แหละฮะ ขับเข้าไปโหม่ง IND 420 OP ยิงมาแล้วมาจังหวะนี้ตกรถครับสแน็คไปน็อกคิวได้
โอ้โห
แล้ววิวหลังต้นไม้และคาโทสไปน็อกแอนโต้เหมือนกันเราเลยล็อกมาจอดในแอ่งแบบนี้โดนลุมยิงครับแล้วมาวิเก็บสแน็คน็อกไปเหมือนกัน แลกกันมาครับสเกลดีพีน็อกสเลเยอร์ครับ
โอ้โหดูครับแม่ลากมาครับแม่ดูครับ420 OP นี่ล็อกตายตัวนี้และเคลโทสครับได้คิวจากแอนโต้ไป
เอาละ420 OP โดนบี้เข้ามาตัวเองก็เจ็บหนักต้นไม้ต้นเดียวเอาไม่อยู่ระเบิดของสเกลไปน็อก420 OP แล้วซ้ำมาจากเกมจากมาวี่ไป
โอ้
แล้วออกมามากเกินไปโดนน็อกมาเหมือนกันครับจังหวะนี้ครับโดนแวมน็อกไปครับสำหรับมาวี่และสเลเยอร์โดน headshot จากเกมจากสมูกี้ไปแล้ว VC LDP จังหวะนี้ครับไปน็อกเซได้เหมือนกันของม็อบทีมครับแล้ว CCP โดนน็อกไปจาก
เอ้ย
VC แล้ว VC triple knock ฮะซึ่งเป็นคนละทีมด้วยครับ ตั้งแต่น็อกไปแค่ตอนแล้วแม่นจัด
โอ้โหดูแจ็คซี่ครับแม่ไปเก็บ kill จาก CCP มาตัวนี้แล้วเป็นแวมครับไปได้ kill จากมาวี่มา
ถูกต้องครับแล้วดูครับ Exist แล้วมีระเบิดเข้ามา Exist สเปรย์เข้ามาในควันสเกล
โอ้โห
ลำบากแล้วจังหวะนี้คาโทสครับจังหวะนี้ไปน็อกสมูกี้ได้ครับ แล้วสเกลจังหวะนี้ไปน็อกแวมด้วยครับ
โอ้โหต่อเนื่องไปเหมือนกันครับแม่สเกลครับแล้วปั๊มยาก่อนเลยฮะสเกล ดูครับ สเกล เดี๋ยวสักครู่นะครับมาแล้ว อีซีครับแม่ไปน็อกใส่ก็อดดาได้เหมือนกันครับตรงนี้ RQ เทน่า
เริ่มมาลายเดียวกันนะสลับวอร์ด้าเดอะมอร์เดอร์กับ RRQ Athena ครับ
ครับ
แล้วดูตรงนี้ครับ15 ทีมกับ 44 ชีวิตวงนี้เล็กแล้วนะครับแต่ยังเหลือกันเยอะเหลือเกินนะครับแล้วแวมมาจังหวะนี้โดนซ้ำออกจากเกมไปแล้วครับมาดูโนวากอนไลน์ครับลำบากแล้วนี่จังหวะนี้ไปน็อก JCZ ครับเอาเลยครับ RRQ Athena ว่ายังไงต่อเดี๋ยวต้องดูกันแล้วเอ็นคอร์จังหวะนี้ไปน็อกแมนพลังของยูดูแกง
โอ้โห
แล้ว beer 11จังหวะนี้ไปน็อกก็อดดาร์ดครับโอ้โหแล้ว beer 11โดน trade น็อกมาจากอาร์มโจนเหมือนกันแล้วอาร์มโจนจังหวะนี้ไปเก็บ beer 11ออกจากเกมไปทันทีวอร์ดัตเดอะมอร์เดอร์เรียบร้อยครับโดนเดอร์นี่เก็บ JCZ beer 11ได้แต้มจากก็อดดาร์ดวอร์ดัตจบ 10 ไปได้
4
เล็กซิสจะเดินมาช่วยเพื่อนครับสมุกี้ น่าจะช่วยได้ด้วยครับแล้วหลุยจังหวะนี้ครับไปน็อกทำไมโคบอยเหมือนกันแล้ววิซี่โดนน็อกมาจากฟรีโดครับเอาเลยครับเริ่มมีเปิดฉากยิงกันมากขึ้นเพราะวงเนี่ยมันเล็กแล้วท่านผู้ชมครับ
ถูกต้องครับ
แล้ว zuxzy จังหวะนี้ไปน็อกเอิร์นี่ของอาคิวอาเทน่าเหมือนกันโอ้แล้วต้องช่วยครับแล้วดูครับ zuxzy อยู่ใกล้มาก แล้ว zuxzy จะกำระเบิดหน่วงไว้แล้วป่าลอดเข้าไปหน้าต่างต้องกระโดดหนีออกมาครับดีทูอีแล้วทีมไอดีออกไปแล้วครับจังหวะนี้ดีทูอีบอกตัดสินใจวัดเลยตัดสินใจวัดเลยวัดกับ
เฮ้ย โอ้โห
zuxzy แล้ว zuxzy ยังเนียนอยู่หินตรงนี้มันเอาลงยากเหลือเกินดีทูอีวนไปวนมาดีทูอีวนไปวนมาข้างหลังยิงช่วยนี่ first aid เสร็จแล้วดีทูอีเดินมาฉากเราบอก zuxzy แล้วจะยังไงล่ะดีทูอีก็น็อกไป
โอ้ โห ล้อหลอกกันสวยมากครับตรงนี้ครับจะดู D2E ยังไงไปก็ตอนจบ 12 ไปแล้วครับ
ถูกต้องครับไฟนี้ของ
โอ้โห
D2E กับเออร์นี่ช่วยกันได้สวยครับอาคิวเทน่าแล้วเสีย beer11 ไปแค่คนเดียวเลอร์ครับโอ้โหวีซี่ฮะเกมนี้พี่อาร์ตไม่แปลกใจแล้วฟีโดระเบิ้ดน็อกวีซี่พูดไม่ทันขาด
โอ ไปแล้วฮะน็อกก่อน
น็อก เล่นคอครับขับรถเข้ามาครับเมกาสตาร์โมงเข้ามาฮะมีพื้นที่เล่นครับเจอหินครับชนไว้ก่อนแล้วรวมกรุ๊ปกันเข้ามาเมกาสตาร์แล้วจังหวะนี้เจ็กซี่ครับไปน็อกพาราดอกได้ครับเล่นคอโดนน็อกไปเหมือนกันจากซีกอส
แล้วเมกาสตาร์จบไปแล้วอันดับ11เลยครับนี่ฮะแม่แล้ววง
TSM Entity บ้านหลังนั้นยังได้อยู่ครับ
ยังเล่นต่อได้นะและเซครับไปเก็บคิวจากสวักจนหน้าเมื่อกี้แล้วฮะที่ส่งให้เมกาสตาร์จบไปแล้วครับ
ถูกต้องได้จนได้
เอาจนได้ครับตอนนี้แล้วดูครับแม่ยูไฮ แล้วไอช็อตครับแม่ไป headshot ใส่ทางด้านของซาโบตัวนี้แล้วหลุยส์ไปตกน็อกเองเรียบร้อยเลย box เกมมิ่งจบอันดับ10ไปแล้วครับอาจจะเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับแล้วตอนนี้เหลือ9 ทีกับ27ทีวิตครับม็อบทีมโดนยิงมาม็อบทีมบอกแป๊บหนึ่งพี่พวกผมสูตรแต้มมาใจเย็นค่อยๆคุยกันแล้วแมททอยเจ้านี้ไปน็อกวินเทอร์ได้เหมือนกันโนมาซี่กำระเบิดไว้แล้วป๊อประเบิดไปด้านหน้านิดหนึ่งใกล้ๆแล้วเนโยจังหวะนี้ไปน็อกคิวเหมาไปแล้วคลัชกอจังหวะนี้ไปน็อกฟรีโดของยูดูแก๊งเนี่ย
โอ้โห
TSM บ้านตรงนั้นนะพี่อาร์ต
โอ้โห
ยิงฟรีหมดเลยฮะ
คือยิงได้หมดจริงๆนะแล้วดูครับแม่ดูม็อบได้
ถูกต้อง
kill มาจากยูดูแก๊งเหมือนกันแล้วยูดูแก๊งจบอันดับ9ไปเลยครับแล้วคลาสกอตไปได้
โอ้โห
kill ยูดูแก๊งเหมือนกันมาเหมือนกัน
โดนลุมปาระเบิดจากม็อบทีมมาท่านผู้ชมครับ
ถ้าเด้งลงขวานี่จบเลยนะ
มีสิทธิ์ด้วยผมบอกก่อนเลย
<laughs>
ไล่ช็อตตรงนี้ไปน็อกวินเทอร์ได้ครับแล้วคลาสกอตไปน็อกดีทูสตาร์ครับไปน็อกเล็กไปแล้วนี่โดนน็อกจากคลาสกอตเหมือนกันอย่างที่บอกครับแล้ววงเด้งขึ้นสายบนในพื้นที่ว่างครับ RQ ลำบากแล้ว
โอ้โห เอาเลยครับขึ้นไปตรงระหว่างช่องกลางของทีม Secret นะครับแล้วทีม Secret นี่โดนโฟกัสทีมอยู่ด้วยเหมือนกันครับแล้วยิงสวนมาไอช็อตโอ้โหไอช็อตเอาเรื่องเหมือนกันช็อตนี้ครับคูณ4ไม่น็อกครับ แต่เจ็บหนักเหมือนกันแล้วไอช็อตบอกเฮ้ย เอาไงเดียวเพื่อนถอยกลับมาที่ต้นไม้ใหม่ รอจังหวะก่อนครับแม่
แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเคียวเทน่าเนี่ยเหลือแค่ G9 แล้วนะครับแต่รู้สึกเขาจะชุบได้ไหมแล้วชุบ D2E ขึ้นมาครับเนี่ยมันยิงฟรีหมดเลยแล้วมันโล่งอย่างเงี้ยทำยังไงอะฮะ
โอ
โอ้โห D2E โดนน็อกอีกครั้งหนึ่งจากเฮาสวนครับล่าคิวเทน่าโดนลุมยิงหมดเลยครับล่าสวนเก็บ
้
G9 จากเกมไปแล้วบาก้าจังหวะนี้ครับไปเก็บเซได้เหมือนกันแล้วบาก้าจังหวะนี้ไปน็อกเจ็กซี่ได้โอ้โหแล้วดูครับเจ็กซี่โดนเก็บจากเกมจากบาก้าไป King of Gamer ขับมาแล้วเหมือนกันแล้วยิงมาจังหวะนี้ยูไฮว่าไงแล้วตัดมาที่วินเทอร์ก่อนแล้วแมททอยจังหวะนี้ไปน็อกคิวเหมาได้
ดูกันท่านผู้ชมตรงกลางนี่แหละครับผมเป็นแมททอยได้แล้วตรงนี้เฮาสวนไป headshot ใส่แมททอยขึ้นมาเหมือนกันด้านบนเป็นไอช็อตค้ำอยู่แล้วสโมกี้ไปน็อกวินเทอร์ขึ้นมาครับแล้วเฮาสวนได้ kill จากแมททอยไปแล้วครับ
แล้ว King of Gamer ขับเหลือ2คนแต่ก็เสียวได้ครับบาก้ากับซุป77แยกเล่นกันอยู่แล้วโนวาก็ไล่จบไปแล้วนะครับแล้วดูครับชาซินไปเก็บสมุกกี้ไปแล้ว
เฮ้ย
โนโมซี่ครับไปน็อกบาก้าครับ
โหแล้วม็อบทีมจบอันดับ6ไปแล้วครับตามมาติดๆครับตรงนี้ครับนี่ฮะอย่างที่บอก kill feed ขึ้นมาเนี่ยเป็นทีมซีเครตนะเคลียร์ไปได้แล้ววินเทอร์ครับ
ใช่ครับ
วินเทอร์โดนน็อกไปเหลือชาซิงคนเดียวหรือเปล่าฮะ
แล้วดูครับจอนี้ไอช็อตครับไปเก็บเอาส่วนจากเกมไปครับแล้วโจนาธานจอนี้ไปน็อกไอช็อตได้เหมือนกันโจนาธานอีกแล้วเฮ้ยแล้วชาซิน
เฮ้ย นี่ไง โอ้โห
ใจเย็นๆแล้วคาสกอนก็ไปเก็บคิวเหมาจากเกมไปแล้วพัดแต่มาคาสกอนเคาะมามินิคาสกอนเปลี่ยน M4 มาแล้วกดมายังไม่น็อก
อุ้ย ขาดหนึ่งเรียบร้อยครับชาซินโดนทางด้านของนี่ฮะเนโยครับ
เรียบ
และ
TSM Entity ครับท่านผู้ชมครับมาอีกแล้วครับ8
ใช่ครับ
คิวไปแล้วครับพี่อาร์ตครับสุด77
แล้วดูแกครับ
เฮ้ย
TSM Entity เข้ามาท้าทายความแม่นยำของยูไฮแล้วหลบไปได้ด้วยครับแม่8 kill ครับจาก TSM Entity ครับ แหมดูครับภาพวงกว้างบ้างครับ TSM Entity ครับ รออีกทีหนึ่งครับตรงนี้มิสไซยังอยู่นะครับเป็นหนามยอกอกให้ใครหลายๆคนได้นะครับ แล้วดู TSM Entity ขึ้นมาไม่เกรงกลัวใครแล้วตอนนี้แกขึ้นมาแบบได้ใส่ทีม Secret เลยครับ โอ้โห แล้วดูจะพลิกออกมาขวาเรียบร้อยนิโยครับไปน็อกใส่หน้าไอช็อตได้เหมือนกันแล้วดูเรียบร้อยเลยครับแม่ทีม Secret จบอันดับ4ไปเลยคือเขาขึ้นมาเคลียร์แบบเด็ดขาดมากนะ
ถูกต้องครับเอาละซุป77ครับบอดีฮะสวยงามฮะพี่ เดี๋ยวผมจัดการทีวันมิสไซให้อีกสักหนึ่งแต้ม
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ ล็อกตายฮะซุป77ครับ
มาดูกันดีกว่านะนิโยครับ เดินไหลเข้ามาเหมือนแกจะเคลียร์ซุป7เหมือนกัน ระเบิดตามไปครับ โอ้โหแกเช็คขาดขนาดนี้เลยครับตอนนี้ โอ้โหตัดมาครับที่โจนาธานครับ
แล้วดูครับทีวันมิสไซ
โอ้โห เรียบร้อยเลยครับแม่ซุป7โดนขับรถทับมาจากพาสกอร์เฉยเลยเงียบๆมาเงียบเมื่อกี้
โอ้ แล้วกลายเป็นทีวันมิสไซครับลากขึ้นมาจบอันดับ2แล้วนี่มันสนามรถแข่งทับอีกหนึ่ง
โอ้โหคือวนแบบ
เปล่ายังไม่ได้มีข้อมูลใหม่ครับ TSM Entity ครับ33แต้มอันดับ2ครับ
ใช่ครับ
King of Gamer Club ครับ16แต้มอันดับ3ครับ T1 15แต้มอันดับ4ครับ U Level Up Esport 13แต้มเท่ากับทีม Secret อันดับ5อันดับ6ครับ Morph Team 11แต้มนี่เกินค่าเฉลี่ย
นี่แหละครับ
อันดับ7ครับ Nova Godlike 10แต้มเอ้ยค่าเฉลี่ย
มาเหมือนกันนะครับ
อันดับ8ครับ RQ Athena 8แต้มครับ
ครับ
นี่ครับ Orange Lock Esport ครับ4แต้มเท่ากับอันดับ10 11ครับคือทีม ID กับ Yudu Gang ครับ
ใช่ครับแล้วก็ตามที่12นะครับผมเมกาสตาร์ครับ3แต้มเท่ากันกับ AGXR Cell ครับแล้วก็ Box Gaming นะครับนี่ฮะแล้วก็2ทีมสุดท้ายครับ Borders the Murder 2แต้มและวิกตอร์และเอเลียน1แต้มเท่านั้น
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าฮะบิกตรอนเริ่มเกมมา
แล้วถ้าลายแบบนี้นะถ้าจะให้โหดที่สุดเลยนะวงซ้ายกินน้ำไปเลย
เอามาครึ่งๆไปเลย
ให้มันโหดร้ายไปเลย
KOG นี่ลงซ้ายล่างอยู่แล้วนะครับ อุ้ยแล้ววงกลางล่างครับ
อ๋อ
วงมาก่อนที่เครื่องบินจะบินเสร็จซะอีกนะ
ครับเป็นอย่างนี้นะถ้าอันดับหนึ่งเป็นทีมที่อยู่ในกลางวงอะแต้มคิวจะน้อยมาก
ครับ จริงเพราะมันไม่ได้ออกไปเจอใครเลยนะครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
น็อกแรกครับ
เรียบร้อยครับก็อดดัต เราซ้ำได้ด้วยครับมุมอ่ะ
ซ้ำทันทีเลยไง
ผมขอโฟกัสไปที่ทีมนำของหัวตารางอันดับโอ้โหเลข5บิกตอเรเลียนอยู่นอกวง6 นาฬิกาครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ เคลื่อนตัวกันเหนื่อยครับแล้วด่านที่เขาต้องเจอครับยูดูแกงครับ OR
เพียบฮะ
โอ้โห
เอาละครับผมว่าน่าจะมีการตัดออกไปหลายทีมในจังหวะการเคลื่อนตัวตรงนี้ครับแล้วดูครับ T1 ขับเฉียดมาอยู่แล้วอัพครับจอดเนินต่ำมาวินเทอร์กลับรถแล้วตัดมาที่
เฮ้ย
zuxzy ยิงสเปรย์ใส่มิสไซล์ zuxzy เห็นแล้วนอนยิงมาแล้วเทนกี้ครับเป็นน็อกเซเดนของ T1 นี่ไม่พูดไม่ทันขาดคำยิงกันจังหวะนี้แล้วที่มิสไซล์ยิงพลาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
zuxzy น็อกมิสไซล์ไป
โอ้โหจังหวะดึงเป้าไม่ลงตรงนี้แวมครับไปน็อกใส่ทางด้านของเซแล้วดูแอนทกิไปเก็บคิวเซเดนมาได้แล้วครับ
และมิสไซล์จะโดนซ้ำตรงนี้ครับไลเซนจะมาเก็บงานครับกระโดดมาแล้ว zuxzy ต้อง first aid ก่อนไลเซนเปลี่ยนอูซี่มาจะเก็บงานอ้าวแล้วจังหวะนี้เจ็กซี่ครับไปน็อกครับเออเริ่มมาเหมือนกันแล้วออกมา CCP ยิงค้ำไปเจ็บหนักเหมือนกันแล้วเทนกี้จังหวะนี้ไปน็อก CCP มายิงแจมไป
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ มีไซน็อกอยู่นะตอนนี้แล้วเขาพยายามจะซ้ำแอนทกิ พยายามเอาแต้มตรงนี้และเอาจอนครับได้คิวจากมิสไซไปแล้วครับ
มีสายพลาดเลยครับมาจอดมุมที่มันเปิดแล้วโดนลุมยิงครับแล้วดู แล้วเจอาเซลตรงนี้ว่าไงน็อกวงไปสำหรับชาซินครับเอาละครับมีการน็อกวงกันเกิดขึ้นบ้างเหมือนกันมีก็ตอนเล่นช้าเลยครับท่านผู้ชมครับแล้ว luxzy ครับเจ้านี้ไปเก็บ CCP ได้แต้มไป
เอาเลยครับตอนนี้เหลือ58คนแล้วครับทางด้านขวาล่างนะของวงที่เราเห็นทางด้านช่องขวานะครับ
ใช่ครับ zuxzy ครับกระโดดเช็คนิดหนึ่ง zuxzy กระโดดดูครับจุดสูงสุดในจังหวะกระโดดมันจะเห็นพื้นที่ด้านล่างนะครับ
ใช่ครับ
แต่ตาต้องดีเหมือนกันนะ
ถูกต้อง เอาเลยครับนี่ฮะ
เคลื่อนตัวมาครับเล่นบริเวณแบบเล่นช้ามากครับตรงนี้ครับสำหรับบิกตอนเลดเอเลียนครับแล้วรถเนี่ยมีโอเคยังพอไปได้ครับ
เอาละ ใช่ครับ แม่เมื่อกี้มี การปะทะกันอย่างต่อเนื่องมานะครับ ร็อกซ์เองก็วิ่งมาก่อน
ไมโครบอยครับ
โอ้ยมันใกล้มากนะ
มาจอดใช่ครับมาจอดดูตรงนี้แล้วโจนาธานตอนนี้เป็นน็อกไอช็อตของทีมซีเคทไปเหมือนกันบิกตอนเลเลียนเข้ามาแล้วมันมีโอ้โหด้านหน้าหลังหินตรงนี้ไปเนี่ยมีคนแล้วตัดกลับมาเจ้านี้สเกลครับไปน็อกไมโครบอยได้ครับเอาเลยครับออเรนล็อก แล้วนอกวงมันจะวุ่นวายต้องทิ้งเลยนะผมว่าบิกตอนเลเลียนอาจจะต้องทิ้งเลยแล้วมาวิยิงกดมามาวิยิงกดมามาวิกดมาจังหวะนี้ไปน็อกไลเซนได้บิกตอนเลเลียนมีปัญหาแล้วครับแล้วสแน็คครับตกรถน็อกไปเหมือนกันแล้วกดมาเพโซนครับไอช็อตน็อกตายวงไปแล้วนะครับและ
อุ้ย
IND Slayer ครับน็อกวง
เรียบร้อยแบบนี้ยังไงนะครับวงมันแรงด้วยแล้ววงมันอัปเดตมาแล้ว Exit ครับ headshot น็อกได้ของ 420 OP นะครับตัวนี้แล้วโดนเก็บไปเลยฮะจาก Exit ครับ IND จบอันดับ16ไปแล้ว
ใช่ครับเอาเลยครับบิกตอนเลเลียนตัดสินใจมาแบบนี้ไลเซนยังน็อกอยู่แล้วเขาขยื่นตัวหวังจะไฟให้มันปิดตรงนี้ออเลนล็อกเลฟเข้าใส่บิกตอนเลดเอเลียนแล้ว
โอ้โห เฮ้ย
luxzy หลังหินเรียบร้อยครับแอนโตอูซี่น็อก luxzy ไปไลเซนอยู่ด้านหน้าก็ไม่น่ารอดทั้งคู่ครับ
โอ้โหดูครับบิกเกตรอนครับท่านผู้ชมครับเล่นตอนนี้นี่เล่นไม่ได้เลยนะ
วงมันเด้งฮะพี่อาร์ตและอย่างที่บอกมันเข้ายากครับตอนนี้บิกตอนเลดเอเลียนรู้สึกจะเหลือแค่คนเดียวแล้วครับ
โอ้โห เหลือคนเดียวเลยครับ ดูแกงน็อกอยู่หนึ่งนะตอนนี้น่าดึงขึ้นมาได้ครับตอนนี้แล้วดึงไหม แล้วลอสครับแม่ไป้เรียบร้อยฮะตายวงไปตรงนี้แล้วดูครับแมนพลังครับเป็นคิวของฮาวสวนไปแล้วหลุยส์ครับไป
โอ
headshot ใส่วินเทอร์ได้แล้ววินเทอร์เป็นคิวของหลุยส์ทันทีครับ
ถูกต้องครับแล้วดูครับภาพมุมสูงตัดมาให้ดูตรงนี้ครับยูเรอัพครับเฮาสวน ด้านล่างทั้งนั้นเลยพี่อาร์ตที่เดือดร้อนเนี่ยท่านผู้ชมครับด้านล่างทั้งนั้นเลยใช่ครับ
ถูกต้องฮะ คือที่ตายๆนะ
แล้วไปแล้วครับล็อกสไตล์วงไปจังหวะนี้ครับซีกอนครับจังหวะนี้ไปน็อกแวมได้เหมือนกันอเล็กซิสจังหวะนี้ไปน็อกซีกอนคือมาโจนาธานฮอตอีกแล้วครับไปเก็บแวมออกจากเกมไปแล้วจังหวะนี้บาก้าโดนน็อกไปของซาโบครับแล้วซุป77ไป
โอ้ย แล้วดู โอ้มาอีกแล้ว
trade น็อกซาโบมาเหมือนกันและเจ็กซี่โดนน็อกไปจากคอนเซปต์เหมือนกันและ trade น็อกมาเหมือนกันบอสซ่าโดนน็อกไปจากโนเมอร์ซี่
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับตัวนี้มาตินครับได้น็อกไปเหมือนกันจากเวซี่ครับตัวนี้แล้วเจ็กซี่เป็นคิวของ beer11 ไป
ถูกต้องครับและเอ็กซิสไปได้อีกหนึ่ง kill แล้วเอ็นคอจังหวะนี้ไปน็อกเจซีแซเหมือนกันแล้วเอาตอนจังหวะนี้ไปเก็บแอนโต้น็อกไปเล่นล็อกมีปัญหาแล้วภาพตัดมาด้านบนเอเมก้าซาจะรอรับแล้วคอนเซปต์ headshot ได้แต้ม kill ไปครับคอนเซปต์
เอ้าแล้ววอลเลอร์เบอร์เดอร์จบไปแล้วครับ
โอ้โหโดนชนใช่ครับแอนโต้โดนเก็บจากเกมไปเอ็กซิสจังหวะนี้ไปเก็บเนโยจากเกมไปเหมือนกันเล่นคอจังหวะนี้สเปรย์ไปว่าไงแล้วทีวันก็โดนตัดไปเหมือนกันแล้วมาวี่น็อกอยู่มาวี่โดนซ้ำจากจัมเปอร์ไปเอ็กซิสจังหวะนี้ไปเก็บโจนาธานจากเกมไปเล่นคอไปเก็บเจแซจากเกมไป
13 โอ้ ดูฮะแล้วหมอไปแล้วเหมือนกันอันดับ9อันดับ8ตรงนี้เอ้าบิ๊กตอนเพิ่งไป
เฮ้ย มีกันตอนเลดเอเลียนเพิ่งไปเหมือนกันแล้วหวบเดียวเหลือ7ทีม21ชีวิตพี่อาร์ตครับแล้วบอสซ่าโดนเก็บจากเกมไป้จากโนเมอร์ซี่
โอ ดูครับท่านผู้ชมครับอยู่ดูไปเหมือนกันตรงนี้แล้วเป็นคิวของคิวเหมาเลยฮะ
อาลปา คิวมาปาพลาดฮะจังหวะนี้ว่าไงครับแล้วออเลนล็อกจบไปเหมือนกันครับ
โอ้โหแล้วมอฟนี่ฮะโดนไฟทุบเจ็ดคือคิวฟีดแต่ตามมาเรื่อยๆนะโลโก้ไปหมดแล้วนะ
แล้วทีม ใช่ครับทีมสิเกตก็ไหลตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ7ทีมกับ20ชีวิตครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย G9 น็อกอยู่เหรอฮะ
เดี๋ยวดูก่อนครับเออร์นี่ครับเหมือนจะรอรับขอบวงตรงนี้ว่าไงครับแล้ว G9 มีปัญหาอยู่นะว่ากันไลก็ตามไปติดๆเหมือนกันครับเล็กซ์โดนน็อกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเข้ามาชนของยูเรอัพโดนรับมาแล้วบาก้ากดมาว่าไงเรียบร้อยครับ
ครับ เอ้ย
beer11 ไปเก็บยูไฮจากเกมไปยูเรอัพจบไปแล้วครับแล้ว beer11 เจ้านี้ไปเก็บยูไฮได้ด้วย
ครับ
beer11 double kill แมททอยไปด้วยแล้วแฮสตาร์ไปน็อก G9 เมื่อสักครู่ครับ
เมื่อสักครู่ที่เห็นนะ
kill feed ขึ้นมาดีเลย
ใช่ครับคิวฟีดจะดีหน่อยนิดนึง
อุ้ยเบียร์ 11ยิงเยอะมากฮะ
เยอะเยอะครับได้คิวหลายคิวเหมือนกันสำหรับ beer11 ตอนนี้แล้วดู MJ
นี่แล้วเมื่อกี้เพิ่งตัดมาเนี่ยคือบาก้าเพิ่งน็อกฮะรถเมื่อกี้นี้นะฮะ
ครับ โอ้โห
MJ
MJ ยังตัวรอดอยู่กับวงฮะแล้วเข้ามาโดนยิงเสยหน้าไปบราก้าอีกแล้วครับ
แล้ว G9 น็อกวงฮะเจอาเซลครับจบไปแล้วครับตอนนี้4ทีมกับ15ชีวิตครับแล้วดู MJ โดนบาก้าเมื่อสักครู่นี้บาก้าขยับรถแล้วมีคอนเซปต์กับซุป77อยู่ในบ้านขยับมานิดนึงแล้วตัดมาที่
เอ้ย
beer 11ยิงรับรถอยู่ไม่น็อกครับ beer 11โอ้โห
โอ้โห 4 คิวครับ beer11 ครับ
เอาเลยครับแล้วหยิบมีนี้มา
โอ้โห
ครับ beer 11จะปีนเข้าบ้านมาก่อน regroup กันก่อนเพราะ G9 เมื่อสักครู่เนี่ยน็อกวงไม่รู้เสีย G9 ไปหรือเปล่าแล้วรีบมาจังหวะนี้
โล
G9 headshot วีซี่ไปแล้วเก็บวีซี่ออกจากเกมไปเหมือนกัน เอาเลยครับ 6 kill ไปแล้วครับ
My God
RQ Athena
ยิงซะตกรถหน้าหงายชะดาเมื่อกี้นี้
จริงครับโหใช้เวลาน้อยมากสำหรับ G9 ครับแล้วเดินมา regroup ในบ้านกับเพื่อนก่อนแล้วภาพมุมสูงยกขึ้นมาเนี่ยหมายเลข6จะ Box Gaming
ครับ
12 Mega Star 17 RQ Athena 24 King of Gamer ครับ
โอ้โหด้านบน
2ทีมไทย1 เวียดนาม1 อินเดีย
ถูกต้องฮะตอนนี้ครับด้านบนเป็นทีมไทยทั้งคู่นะครับ KOG กับ RQ Athena แล้ววงมันเด้งไปหา KOG ฮะหลุยส์ครับตัดสินใจออกมาก่อนหนึ่งคนมาชิดหินก่อนแล้วพยายามจะส่องดู เนี่ยวงมาเด้งลงมาฝั่งนี้ครับ เอาละฮะหลุยส์ ดอมๆมองๆอยู่จะเอายังไงดีแล้วเพื่อนค่อยๆขยับมาเหมือนกัน จะชนหรือไม่ชนดีฮะตรงนี้
ครับ
RQ เลือกที่จะออกมาแล้ว RQ โดนสแปมใส่ น่าจะเป็น KOG ที่ยิงมาเมื่อกี้ครับ มาดูเมกาสตาร์ครับตัดสินใจอ้อมขวากันหรือเปล่าครับแบบนี้เมกาสตาร์
และ King of Gamer เสียบอสซ่าไป 1 คนนะครับแต่ซุป 77 พยายามจะวิวดูอยู่ตรงนี้ไม่ให้เคลื่อนตัว Box Gaming กระจายตัวกันมายืนหน้ากระดานครับแล้วพวกเขาเกาะเข้ามาอยู่ในวงแล้ว 2 คนครับ
ใช่ครับ โหและ airdrop มันหอมหวานหรือเปล่าครับต้องเก็บก่อนไหม แล้ว box เนี่ยชิดเข้ามาในวงได้แล้วตอนนี้แล้วดูเอ็นคอโดนสแปมใส่จากหลุยส์คูณ4มาแล้วเบรกครับไปน็อกใส่เอ็นคอทันทีครับ
เฮ้ย ขับรถเข้ามาก่อนแล้วโดนยิงไปครับแล้วเบรกไปเก็บเอ็นคอจากเกมไปครับ ต้องมีการเคลื่อนตัวเข้าวงมาแบบนี้ครับเลยได้ยิงฟรีไปครับแล้วซุป77กดใส่ใครกดใส่ RRQ Athena แล้วเบรกว่าไงเบรกขึ้นมา
โอ้
scope ดูหวังจะช่วยยิงแล้วเคาะลอดใต้ท้องรถ แล้วอ้าวแล้ววงมาเหมือนกันครับคราวนี้เดือดร้อนเหมือนกันครับ Box Gaming ครับต้องแปะ smoke ด้านหน้าไว้ด้านซ้ายเขามีเมกาสตาร์และด้านหน้าเขามี RQ Athena ครับ Box Gaming รู้หมดแล้ว
ใช่ครับ เอาละครับแบบนี้สแวักปั๊มยาสู้วงอยู่แล้ววงมันแรงมากเหลือเกินตอนนี้กำลังขึ้นมาแล้วครับและ RQ เทน่า beer11 อยู่นอกบ้านเรียบร้อยครับพี่เมย์ครับน็อกไปจาก
เรียบ
beer11
โอ้โห อ่ะลุกขึ้นมาหวังจะช่วยเพื่อนครับว่าไงครับแล้วคอนเซ็ปต์จากนี้เป็นน้อง
อุ้ย
D2E ได้อีกครับ
โอ้โหด้านนอกบ้านน็อกไป2แล้วนะครับตอนนี้ RQ เทน่าแล้วเบรกครับเก็บน็อกพาราดอกไปแล้วดูสแวักไปได้คิว D2E ได้แล้วเบรกครับได้คิวจากพาราดอกมาแล้วครับ
แล้วเมกาสตาร์จบอันดับ 4 ไปครับเหลือ 3 ทีมกับ 10 ชีวิตครับ เดี๋ยวมาดูกันครับมีทีมไทย
เป็นโลจิ
2 ทีมจาก 3 ทีมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ดูวงมันเด้งเข้ากลางครับ
ตอนนี้เนี่ยมี Box Gaming ที่เหลือ 4 คนนะ ได้คิวเทน่ากับ King of Gamer Club เนี่ยมี 3 คนนะ
ใช่ครับ
หลุยส์ครับกระโดดเช็คครับหลุยส์ แล้วเอารถเข้ามาเป็นบังเกอร์จอดเข้ามาแล้วครับสำหรับ Box Gaming ค่อยๆขยับมาดีเหลือเกิน
เอาแล้วพี่เมย์ครับได้คิวจาก beer11 ไปแล้วนะเมื่อกี้
ถูกต้องฮะ
ไหลตายไปนะครับ
เหลือแค่2หน่อแล้วตอนนี้ครับ G9 กับเออร์นี่
เฮ้อ แม่หลบอยู่หลังหินนะครับแล้วก็น่าจะต้องเข้าวงในอีกไม่นานนี้ครับ
เอารถเป็นบังเกอร์ด้านขวาเพื่อบัง Box Gaming เฮ้ย
ระเบิดน็อก
โอ้โห
ตายเลยแม่น
ระเบิดจากคอนเซปต์อย่างแม่นนะท่านผู้ชมครับดูครับ double kill จากคอนเซปต์ครับสวยงามเหลือเกินเก็บอาร์คิวชนะจบอันดับ 3
แม่นมากครับเมื่อกี้คอนเซปต์ครับแล้วเหลือการดวลเดือดระหว่าง Box Gaming กับ kog แล้วครับ
และ Box Gaming ขับรถเข้ามาชนครับยืนเป็นหน้ากระดานตึงกำลังไม่ให้ kog เข้าวงครับแล้วซุป77น็อกวงฮะ
โอ้แล้วเรียบร้อยคอนเซปต์โดนน็อกไปจากพี่เมย์เหมือนกันเอาแล้วครับแบบนี้ลำบากแล้ว
บาก้าเหลือคนเดียวแล้วครับบาก้าส่วนน็อกโลกีมาเหมือนกันแล้วก็ไม่รอดครับเพราะว่าพวกเขาได้พื้นที่ในวงที่สวยกว่า Box Gaming จาก Vietnam เป็นแชมป์กินไก่คะแนนมาแล้วครับ Box Gaming ครับ27 แต้มครับอันดับ 2 ครับ King of Gamer ครับ21 แต้มครับอันดับ 3 RQ Athena 16 แต้มครับ
ครับ
อันดับ 4 Mega Star 12 แต้มครับอันดับ 5 GXR Cell 11 แต้มอันดับ 6 u l e Up Esport 10 แต้มอันดับ 7 Nova God Light 9 แต้มเกือบถึง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ส่วนอันดับ 8 ครับ Orange Lock Esport 7 แต้มครับมาฮะ
ทีม Secret ครับ6แต้มครับ TSM ครับ4แต้มครับรวมไปถึงยูดูแก๊งเนี่ย3แต้ม2แต้มฮะจากเบกตอนและเอเลี่ยนครับ <coughs> ม็อบทีมแล้วก็ทีม IND ครับสุดท้ายฮะเป็น Walrus The Murder กับ T1 1แต้มเท่านั้น
ม็อบทีมได้แค่2แต้มต่ำกว่ามาตรฐาน10 แต้มต้องไปช้ดเชยเกมหน้า
โอ ต้องไปชดเชยนะ
ใช่ครับ